สวัสดียามเช้าค่ะที่ลาซาโร เรโชคาลาเบีย อิตาลี จุไรก็ยังอยู่หน้าบ้านทุกวันเนาะ กลางวันก็เดินไปช้อปปิ้ง วันนี้ก็อยากมาแชร์เรื่องกฎแรงดึงดูดเนาะเพราะว่าแบบจุไรชอบมากเลย พอเรียนแล้วเนี่ยก็ทำให้แบบเราได้แบบเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ทุกอย่างเลยไม่ว่าเรื่องสุขภาพเรื่องแบบการดำเนินชีวิต เพราะอะไรเพราะว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันก็ เหมือนกับความคิดแล้วก็ความรู้สึกพลังงานของเราเนอะที่เราแบบเอามาใช้ทุกๆวัน เพราะว่าตัวเราเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นแม่เหล็กอะค่ะตัวเราเป็นแม่เหล็กเลยมันจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเข้ามาในชีวิตเราลองสังเกตได้เลยลองสังเกตดูนะคะเมื่อเราแบบ มีปัญหาเรื่องหนึ่ง สวัสดีค่ะ เมื่อเรามีปัญหาเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นเนอะ แล้วเราก็แบบจิตเราก็จะคิดแต่เรื่องนั้นเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นตลอดเวลาเลยสวัสดีจ้าน้องฝน มาที่เดิมอยู่หน้าบ้านเนอะ วันนี้มาแชร์เรื่องกฎแรงดึงดูดให้ฟังเพราะว่าอะไรเมื่อแบบ นักวิทยาศาสตร์และผู้สำเร็จเยอะแยะเลยเซอร์ไอแซคนิวตันคนที่ผลิตหลอดไฟเนาะ แม้กระทั่งอีลอนมัสก์ หลายๆคนน่ะที่เขาประสบความสำเร็จนะเขาเอากฎแรงดึงดูดมาใช้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราคิดอะไรแล้วเราก็คิดถึงแต่เรื่องนั้นมันจะเป็นแบบนั้นสังเกตเวลาเราทำงานหรือแบบเรามีปัญหาอะไรเนี่ยเรามีเรื่องเดือดร้อนเราก็คิดแต่เรื่องนั้นนอนก็คิดเช้าก็คิดเราคิดแต่เรื่องนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนวิธีคิดเราไม่คิดเรื่องนั้นเราแบบไปทำอย่างอื่นเราอาจจะไปนั่งฟังเพลงหรืออาจจะไปเดินออกกำลังกายทำอะไรก็ได้ให้เหนื่อยที่เราลืมเรื่องนั้นน่ะเรื่องปัญหามันก็จะหายไปสังเกตไหมคะแต่เมื่อเราสังเกตแม้กระทั่งวัยเด็กหรือเราโตมาแล้วถ้าเราคิดถึงสิ่งดีๆเราคิดว่าเอ้ยวันนี้เราจะได้ทานอาหารอร่อยวันนี้เราจะได้ไปเที่ยวหรือว่าวันนี้เราอยากแบบอยากจะมีงานทำหรือคิดว่าลูกเราเนี่ยแบบลูกเราเก่งลูกเราสวยลูกเราคิดอะไรที่มันดีๆอ่ะมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาสังเกตได้นะคะเราก็จะเจอสิ่งนั้นน่ะเข้ามาหาเราตลอดเวลาแม้กระทั่งเราเคยคิดถึงอย่างพี่จุไรเคยคิดถึงเฮ้ยชอบฝรั่งจังเลยที่ฝั่งฝรั่งมันน่าเจริญประเทศมันเจริญมันก็แบบมีเหตุการณ์สถานการณ์ทำให้เราได้มาอยู่ต่างประเทศเนาะเนี่ยมันก็เป็นวิธีการคิดที่แบบเอามาใช้ในเรื่องกฎแรงดึงดูดที่แบบหลายๆคนเข้ามาใช้แต่ว่ามัน จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเพราะว่าเราเรียกพระเจ้าเหมือนกันพระเจ้าของจักรวาลเวลาเรานับถืออะไรเราก็เรียกพ่อเรียกพระเจ้าอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะคะ เนี่ยก็จะบอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดมันมีผลต่อเรามากเลย มีผลต่อร่างกายของเราด้วยเมื่อเราคิดว่าเนี่ยเราร่างกายเราสุขภาพดีเช้าตื่นมานะดูกระจกเลยค่ะบอกเอ้ยฉันสวยฉันรวยแล้ววันนั้นนะเราเดินไปทำงานเราจะรู้สึกว่าเราพูดเนี้ยสวยสวยสวย หรือว่าเราจะรักลูกเรารักแฟนเราเราบอกรักรักรักพ่อแม่เราก็พูดคำว่ารัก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 ตลอดเวลาเนี่ยเราจะมีพลังงานในตัวเราเฮ้ยเรารักแล้วเราขนลุกสู้เลยลองทำดูนะคะเหมือนกับบางทีพี่จุไรนั่งสมาธิเนี่ยเรานั่งพอนิ่งปุ๊บเนี่ยเราจะแบบเหมือนรู้สึกแบบเหมือนขนลุกสู้ขึ้นมาเหมือนแบบจิตเรานิ่งอ่ะแล้วเมื่อตอนจิตเรานิ่งเราสามารถส่งพลังความรักไปให้คนที่เรารักหรือส่งไปให้คนที่ป่วยเนี่ยเขาก็จะหายป่วย ก็คือมีตัวอย่างเหมือนพระองค์หนึ่งนะคะเขาไปบวชนะคะเพราะว่าแม่เขาเป็นมะเร็งเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราแบบอยู่จิตนิ่งๆแล้วเราก็นั่งสมาธิเมื่อจิตนิ่งเนี่ยจิตเราไม่ไปคิดถึงเรื่องลบๆอะไรเนี่ย จิตเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้ได้ก็คือเมื่อ พระมาปฏิบัตินะคะนั่งสมาธินะคะนั่งนั่งนั่งไปอ่ะท่านก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นคิดถึงเรื่องว่าแม่ต้องหายแม่ต้องหายแม่ป่วยเป็นมะเร็งแม่ต้องหาย ท่านก็อยู่ไปเป็นพรรษาแล้วจนแม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แม่ก็หายจากมะเร็งได้ถูกไหมคะเพราะว่าเหมือนจิตเราที่ส่งไปอ่ะมันบริสุทธิ์แล้วมันก็สามารถที่เอาไปใช้งานได้เหมือนเขาเรียกว่า จิตเราอ่ะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเหมือนว่าจิตเราอ่ะคิดอะไรได้อย่างนั้นนะคะมันก็ทำให้เหมือนพระอาจารย์หลายๆองค์พระฤาษีลิงดำที่พี่จุไรชอบไปนั่งสมาธิหลวงพ่อจรัญเนี่ยเมื่อจิตท่านนิ่งถูกไหมคะมีพระที่แบบเหมือน เวลาเขาปฏิบัติธรรมหรือเวลาเขาอยู่ในวัดหรือว่าเวลาที่เขานั่งสมาธิเนี่ยคือจิตนิ่งเมื่อจิตนิ่งนะคะก็จะแบบดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเลยบางทีไม่ได้พูดอะไรเลยวัดที่อยู่ไกลๆอ่ะ ใครที่แบบร่ำรวยขับรถเบนซ์ไปเนี่ยเขาก็ยังเข้าไปนะคะเขาก็เข้าไปถึงวัดนั้นได้แม้กระทั่งอยู่ไกลอยู่บนเขาที่เชียงรายเชียงใหม่พระอาจารย์ดังๆคนก็เข้าไปได้นั่นแหละก็คือวิธีการที่แบบ ใช้จิตนะคะใช้จิตทำงานก็คือใช้ชีวิต ประจำวันของเราแต่เราแค่คิดบวกตลอดเวลาบางทีคิดบวกแค่คิดบวกแล้วจิตเราไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้อะไรนะก็คือคิดว่าเฮ้ยฉันแข็งแรงเช้ามา ก็คือเราเกิดใหม่แล้วดูกระจกเนี่ยฉันเกิดใหม่ฉันสวยทุกวันเลยพูดว่าฉันสวยทุกวันเพราะเช้ามาบอกว่าเราสวยทุกวันนะคุณจะดูเลยค่ะคุณจะสดใสใครทักก็ว่าสวยตลอดถูกไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อเราแบบคิดคำนี้แต่เราคิดถึงเรื่องอื่นด้วยว่าเอ้ยเนี่ยฉันมีเงินเข้ามาตลอดเวลาฉันโชคดีฉันโชคดีฉันโชคดีพูดอย่างเงี้ยตลอดเวลาค่ะว่าเราโชคดีโชคดีเนาะเนี่ยเราก็จะได้แบบสิ่งนั้นตลอดเวลาส่วนมากพี่จุไลจะมาใช้กับเรื่องสุขภาพเพราะว่าอยากให้เป็น inspiration ที่ให้แบบ คนอื่นเนี่ยมีสุขภาพดีอ่ะเปลี่ยนมาดูดงดอกไม้หน่อย ดูดงดอกไม้ก็คือแบบ อยากจะให้ ให้แบบ พ่อแม่เราคนที่เรารักนะมีสุขภาพดีเนอะหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆเนี่ยก็คือเอากฎแรงดึงดูดมาใช้ก็คือว่า เมื่อเราแบบปวดหัวไม่สบายถูกไหมคะเมื่อวานพี่จุไลก็พูดไปเกี่ยวกับว่าพ่อของมาเทลอายุ84นะเป็นหวัดติดจากพี่จุไลติดจากมาเทลเขาไม่เป็นไรเลยค่ะปกติคนแบบเป็นหวัดก็ต้องแบบมีอาการทางปอดอะไรเนี้ยเขาก็หอบแต่เขาไม่เป็นไรเลยวันนี้ก็นั่งปอดนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกับว่าจิตเราอะถ้าเราคิดว่า เราไม่เป็นไร มันเป็นพลังงานเมื่อเราบอกว่าเราไม่เป็นไรเราก็ออกไปทำงานปกติพอเราลืมเรื่องนั้น เราก็จะไม่เป็นมันก็จะหายไปถูกไหมคะเหมือนกับคน ที่เป็น dementia เนาะ เฮ้ยไอ้หนามมันต่ำหนามหญ้ามันต่ำ ก็คือคนเป็น dementia เนาะที่ nursing ที่พี่จุไรทำงานเนาะก็ทำงานกับฝนด้วยเนี่ยคนส่วนมากเนาะเป็นมะเร็งเป็นสารพัดโรคเซลลูไลติสโรคหัวใจทุกโรคเลยแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้เป็นไรเลยเขาอยู่เป็น10 ปีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาลืมค่ะความจำเขาจำไม่ได้เขาลืมพอเขาลืมไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้นึกถึงเวลาเขาป่วยถูกไหมคะเขาก็ร่าเริง happy กินสารพัดกินเค้กกิน เนยอะไรสารพัดเนอะเขาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรเบาหวานก็ไม่เป็นฝนจะบอกให้คนเบาหวานความดันอะไรก็ไม่เป็นถ้าเราไม่นึกถึงมันถูกไหมคะร่างกายเราปกติมันเบาหวานมันก็คือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรน้ำตาลในเลือดอ่ะมันมีน้ำตาลในเลือดสูงไปเพราะว่าตับอ่อนบางทีมันผิดปกติเนาะมันหลั่งอินซูลินมากเกินไปนะคะมันก็ไม่ไปดูแลแต่ปกติเราก็ทานยาตามหมอสั่งได้แต่ว่า ถ้าเราบอกกับตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นอะไรใช้ชีวิตปกติอย่าไปเกรงว่ากินไอ้นี่ไม่ได้หวานนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยเราอย่าไป เกรงมันเราปล่อยธรรมชาติฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรเสร็จแล้วเราก็จะลืมไปร่างกายเราก็ลืมไปลืมไปก็หายก็ไม่เป็นความดันเบาหวานแม้กระทั่งมะเร็งเนาะใช้ชีวิตเหมือนแบบ resident น่ะเขาก็จะไม่เป็นไร วันนี้พูดมาถึงวันนี้ก็คือแบบก็คือเกี่ยวกับ ร่างกายของเราถ้าเราคิดว่าเราไม่ปวดเวลาเราปวดขาปวดอะไรบางทีมันปวดเพราะว่าเราคิดปวดปวดปวดมา สมัยก่อนพี่จุไรเลี้ยงลูกสาวน้องเจนเนอะไปไหนก็อุ้มไป3 ขวบเขาก็อยากให้อุ้มอุ้มอุ้มจนปวดแขนปวดแขนเราก็ ไปหาหมอไปทำกายภาพไปจุ่มพาราฟินเพื่อให้มัน หายปวดแต่พอเราลืมไปลืมไปลูกโตไปลืมหายใช่ไหมมันก็เรื่องปกติก็คือว่าเนี่ยแหละจิตของเราบางทีไปคิดมันก็เป็นถ้าไม่คิดมันก็ไม่เป็นไร ก็ จะบอกว่ามันมีถ้าเกิดตอนนี้เราดูแลตัวเองใช้สารอาหารนะคะอย่างพี่จุไลก็ใช้สารอาหารที่เป็น partner ของพี่จุไลก็จะใช้เซลเมทริกนะคะจะมาคุยทุกวันเลยว่าเซลเมทริกเนี่ยมันดีมากมันเป็นวิตามินยูที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนำเข้ามาจากอเมริกาที่อเมริกาเนี่ยใช้ดูแลถึงระดับเซลล์เลยพี่จุไลก็ยังใช้ GRX อยู่นะคะเพราะว่ามันสามารถดูแลนี่โชว์ให้ดู มีติดกระเป๋าไปไหนนะขึ้นเหนือ ล่องใต้ ขอบคุณมากวันนี้ฝนมาดูนี่ GRX นี่ GRX นะคะ ตัวนี้นะไปไหนแม้กระทั่งเป็นหวัดนะคะขึ้นรถลงเรือ ไปเหนือล่องใต้แล้วมันแบบมันดีมากนะคะวิตามินยูตัวนี้เขาขายที่แบบ ขายหลายประเทศแคนาดาญี่ปุ่นจีนเนี่ยเขาไปเทรดเป็น200 ตันเลยแดดมาแล้วขอเลื่อนหน่อยแดดเข้าตา เอาไปเทรดกันเป็นแบบเป็น200ตันเลยเพราะว่าวิตามินยูตัวนี้มันเป็น cell matrix ที่เขามีวิธีการผลิตที่เข้าไปดูแลระดับไมโตคอนเดรียระดับไมโตคอนเดรียของเราก็คือเป็นเหมือน ตัวเตาเผาปรมาณูเนอะเหมือนเวลาเขาส่งพวกยานอวกาศส่งไปต่างประเทศเนี่ยได้ส่งขึ้นไปข้างบนมันต้องใช้แรงดันมาก คือเปรียบเสมือนก็เหมือนที่มันแบบเป็นเตาเผาที่ดูแลร่างกายส่งสารอาหารไปเลี้ยงอะไรเงี้ยเมื่อเตาเผาไม่ทำงานก็ทำให้เราเกิดผมงอก เกิดมีปัญหาเหี่ยวย่นเม็ดเลือดขาวไม่ทำงานก็ก่อให้เกิดโรคความดันไขมันทุกโรคเลยในร่างกายมันเกิดขึ้นมาฉะนั้นถ้าเราดูแลตัวเองอย่างดีเนาะ เนี่ยก็คือเราเริ่มดูแลตัวเองอย่างใช้ตัว GRX นี้เป็นตัวเริ่มต้นเนอะเพราะว่าตัวนี้มันมีสารภูคาวเป็นสเต็มเซลล์ค่ะเป็นสเต็มเซลล์ซึ่งเข้าไปดูแลผิวพรรณในระดับเซลล์ในระดับไมโตคอนเดรียเลยเสร็จแล้วมันก็จะไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวแล้ววิตามินซีมันก็จะ ไปนำพาสารอาหารให้เข้าไปหล่อเลี้ยงดูแลร่างกายเขามันช่วยในลักษณะที่แบบ ต้านอนุมูลอิสระด้วยมีสาร resveratrol มีตัวเซราเมียซึ่งเราสามารถจะไปตรวจวัดได้ที่โรงพยาบาลเอกชนนะตัวเซราเมียเนี่ย เสร็จแล้วมันก็จะทำให้แบบ การดูแลเนี่ยไปถึงระดับเซลล์ป้องกันการเกิดการอักเสบนะคะจากการเป็นหวัดการติดเชื้อโควิดอะไรพวกนี้ช่วยได้หมดเลยเพราะว่า อินดีมเนี่ยเขามีโรงงานผลิตเองที่จังหวัดเชียงรายในเนื้อที่700ไร่เนอะแล้วก็มีน้ำพุแร่เย็นเทียบเท่ากับเอเวียงที่ฝรั่งเศส แล้วก็มี สารอาหารเป็นบีทรูทนำเข้าโสมนำเข้าสาร hyaluronic acid จาก ที่ประเทศเกาหลีนะคะมีหมดเลยแต่ว่าตัว GRX ที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเรามันจะมีตัว S9 ตัว I9 นี่มันจะดูแลไปถึงระดับปอดของเรานะคะดูแลปอดดูแลตับของเราแล้วมันก็ช่วยคนที่มีปัญหาโควิดแล้วหรือว่าที่ยังไม่เป็นเนี่ยมันจะช่วยทำให้ต้านทานนะคะทำให้แบบ เหมือนเป็น security guard ที่ป้องกันไม่ให้เชื้อโควิดหรือว่าเชื้อโรคต่างๆไวรัสเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเรา เขาก็จะผสมไปเฉพาะส่วนที่เราจะดูแลเราก็ใช้ I9 ดูแลปอด V9 เราก็ดูแลเบาหวานนะคะวันหลังเอาไปให้ฝนชิมเนาะ V9 ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ลดน้ำตาลในเลือดมันเป็นทำจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของเราที่มีอยู่ที่เชียงรายมีโรงงานเองเนาะแล้วเราก็มีตัว GB9 ตัวนี้มันจะช่วยดูแลเข่าข้อของเรานะคะคนที่มีปัญหา arthritis มีปัญหาปวดเข่าเพราะว่าเซลล์เมทริกเนี่ยมันผลิตออกมานะคะที่เรานำเข้าจากอเมริกาได้รางวัล Nobel Prize จากประเทศฝรั่งเศสตัวนี้มันจะแบบลักษณะที่เวลาเราใช้เราจะใช้ในลักษณะที่มีแคลเซียมแล้วมันเวลาเข้าไปมันจะค่อยๆซึมเข้าไป แล้วมันอยู่ในร่างกาย36ชั่วโมง เมื่ออยู่ในร่างกาย36ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะค่อยๆซึมเข้าไปดูแลส่วนที่เราปวดมันก็จะมีแคลเซียมเข้าไปทำให้แบบส่วนนั้นน่ะที่มีปัญหาเนี่ย มันก็จะแบบหายปวดแล้วก็ดูแลเซลล์ที่แบบมีปัญหาเซลล์ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆทำให้เราพ่อเรียกไปกินข้าว <laughs> ก็ทำให้เราแบบ มีชีวิตที่แข็งแรงสมบูรณ์เราเริ่มใช้เงินแค่นิดหน่อยตอนนี้ดูแลสุขภาพไปซื้ออาหารเสริมมาดูแลแต่ดีกว่าที่เราแบบเป็นถึงขั้นสูงเบาหวานเส้นเลือดในสมองตีบโรคหัวใจตอนเรามีอายุมากขึ้นเรื่อยๆหรือวัยทองเนี่ย หมอจะเรียกเงิน100,000เนี่ยเราบอกว่าต่อรองไม่ได้นะให้เขาเลยทันทีถูกไหมคะดีกว่าไหมที่เราดูแลตัวเองวันนี้ทีละหน่อยละหน่อยเนาะ โอเควันนี้ฝากไว้รักทุกท่าน มาอยู่ในดงดอกไม้ มันแบบมีหนามแหลมๆด้วย ฝนวันนี้ไปทำงานยังเนี่ยหรือว่าอยู่ที่ทำงาน <laughs> ป้าป้าเป็นห่วงมากแล้วว่าป้าป้าออกจากบ้านกลับบ้าน6 โมงป้าป้าโทรศัพท์สอนให้เล่น Facebook เขาทาง Facebook นะคะ เขาให้เรามามีรถมา โอเค กลับเดินขึ้นไปกินข้าวก่อน โอเคนะจ๊ะฝนขอบคุณที่เข้ามาดู วันนี้คุยไปแล้วไปย้อนดูได้เลยนะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี อยู่อิตาลีก็ไม่ไปไหนวนอยู่แถวหมู่บ้านมันก็อยู่น้ำอยู่ทะเลอยู่ภูเขาเนอะ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ก็จะไปที่นาโปลี นาโปลีเป็นอีกเมืองหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรมนะคะแล้วก่อนกลับ ก็จะพักที่โรม 2-3 คืนแล้วก็เดินทางกลับออสเตรเลียไว้เจอกัน จ้า รักทุกคนบ๊ายบายคิดถึงค่ะ